กลับเข้าสู่รายการศึกรวมพลคนสมุยครับมาดูภาพช้าในยกที่2ครับ จังหวะเดินเข้าหาครับ ถีบน้ำไปแล้วต่อยลำตัวหมัดขวาจังหวะนี้เตะสวนขึ้นมาเหมือนกันครับ แหมอ่ะมาดูผลคะแนนในยกที่2ครับ
Score point from round 2, Judge 1 9 10, Judge 2 10 10.
65 ปอนด์ ฝ่ายแดงคือสมิงเดชผู้พี่ น้ำเงินนี่ทะเลทองสอธนาเพชรเอาแล้วเปิดฉากขึ้นมานี่1-2ขึ้นบนก่อนเลยนะครับ สมิงเดช ตีเข่าเสียบเอาไว้ เสียบคืน พยายามยันเข้ามาติดเชือก ดันเชือกออกมานี่กรรมการต้องแกะออกเลยนะครับ
มาลุยกันต่อครับแม่ศอกโอ้ยศอกซ้ายฮะศอกซ้ายจากทะเลทองเข้าน้ำกระจายครับเข่าซ้าย
เดินขยับโอ้ยวัดศอก
ล็อกไว้แม่พยายามจะสลัดออกมาไม่หลุดครับ ล็อกแน่นเหลือเกินกรรมการต้องเข้ามาแยกด้วยตัวเองเลยฮะ
แม่โดนศอกดอกนี้ครับ สมิงเดช อ้าว
เอา ต้องให้แพทย์เช็คครับ ศอกเข้าตาเลยนะฮะ สองเมื่อสักครู่นี้เข้าตาเลยนะต้องให้แพทย์เช็คครับ ยังไงครับโอ้โห แพทย์ว่าไงครับ ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ฮะแล้วเวลายังเหลืออยู่นะครับลุยกันต่อครับ
มาดูต่อครับวินาทีที่จะมีโอกาสให้ได้เห็น เอาโดนศอกเข้าไปแล้วนะครับ โดนศอกเข้าไปแล้วสมิงเดช ออกแข้งอีกทีหนึ่ง แม่ทะเลทอง ไม่ยอมปล่อยให้โอกาสนี้ หลุดลอยไปนะครับ พยายามเดินเข้าหา แย่ไว้ ขวัญล่างอีกทีหนึ่ง สมิงเดชเดินอีกพยายามจะใช้ศอกคืนเหมือนกัน
โอ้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  นะ
เอาละขึ้นคอเลยครับขึ้นคอแล้วเสียบ เสียบคืนเสียบคืน เอาละ ติดซองสามเหลี่ยม
แหม่จังหวะอันตรายฮะจากเข้าปิดจ็อบแต่จะโดนปิดจ็อบเองหรือเปล่าครับ
ศอกอีกทีหนึ่ง
เข้าไป เข่าคืน พยายามจะไล่แขนเข่าไปครับเข่าขึ้นมาเข่าขึ้นไปเหมือนกันไม่มีการยอมกัน พยายามใช้พละกำลังเข้าไปกรรมการต้องแยกออกมาเอากันใหม่ครับ
ยิงลำตัวครับเอาแล้วหมัดยิงลำตัวเล่นเป้าหนาเล่นเป้าใหญ่ดันเอาไว้ โดนล็อกใต้ปีกแล้วครับ สมิงเดชเสียบเสียบตีคืนครับทะเลทอง เดินขยับเข้าหาเดินขยับเข้าหา สมิงเดช บุนออกมานิดนึงทะเลทองเย็บเอาไว้ ทะเลทองขึ้นบน ขึ้นแข้งแล้วครับทะเลทอง สมิงเดชเดินโดนทีวิก
ถีบซ้ายไปครับเข้าไปตีเข่าครับจังหวะนี้
แทง เข่าซ้าย
พยายามจะเล่นเข่าฮะช่วงนี้ครับสมิงเดช แหมก็ยังไม่ถนัดครับไล่แขนยังไม่ถนัดกรรมการว่ากันใหม่ครับแยกกันต่อ
เอาโดนอีก ลัดล่างแล้วครับ พยายามแทงอีกขึ้นบนหายใจรดต้นคอไว้ ทะเลทอง พอโดนจับมากๆนี่ สมิงเดชก็ชักจะอึดอัดเหมือนกันนะครับ พยายามเดินขยับขยับเข้าหา โดนถีบยันต่อยลำตัว สมิงเดช ขยับออกมาเลยครับสมิงเดช ทะเลทองปากหลักหมดยกครับ
End of round 3.
กลับเข้าสู่รายการศึกรวมพลคนสมุยครับถ่ายทอดสดที่สนามมวยเพชรบัญชาอำเภอเกาะสมุยจังหวะนี้ครับสองนี่ฮะ ศอกซ้ายจังหวะนี้ครับน่าจะเข้าเบ้าตาพอดีนะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่ฮะนี่คือจังหวะที่สวนกลับครับหมัดซ้ายขวาจากสมิงเดชนะครับ
Score point from round 3. Judge 1 9 10. Judge 2 9 10. Judge 3 9 10.
9-10 ทั้ง3เสียงครับคะแนนในยกที่ 4ครับ
Round 4.
มาดูต่อยก4ครับ ย้อนกลับเข้ามาในสนามดูต่อยก4ของมวยคู่เอก ฝ่ายแดงคือสมิงเดชน้ำเงินทะเลทอง ยกที่ผ่านมานี่โดนศอกเข้าไปทีหนึ่ง ประกบใน เล่นประกบในตีแล้วเสียบอีกทีหนึ่งเอาละ เหนือของเกงขึ้นมาเลยครับ
แม่เป็นการเปลี่ยนแผนเข้าเล่นวงในกันในยกนี้เลยนะเข้าไปวงในกันต่อเข้าต่อครับเข้าขึ้นมา พยายามหาจังหวะเข่าสวนกันเข่า 1-2 เข่าไม่ถนัดแยกกันต่อฮะกรรมการว่ากันกลางเวทีครับ
เดินขยับเข้าหาครับ แล้วก็ออกแข้ง ฝาของสมิงเดช เอาแข้งซ้ายโต้ทีนึง เอาละสมิงเดชอ้าวมีโต้ครับ มีโต้แล้วโต้จากทะเลทอง เดินขยับแล้วก็เสียบ ติดซองสามเหลี่ยมนะครับ ก็เลยต้องแยกออกมาก่อน มาว่ากันใหม่วัดกันใหม่กลางเวที
แม่ ครับผมสมิงแดงนี่ต้องได้นับต้องได้น็อกนะครับถึงจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับเตะไปเกี่ยวไว้ครับ
อุ้ย
ต่อยลำตัว เกี่ยวไว้แน่นเหลือเกินครับสมิงเดชเดินเข้าหาครับทะเลทอง พยายามหาจังหวะ หาโอกาสกระชับพื้นที่ มีจังหวะหรือไม่ แหม่ไม่ได้ฮะ ยังไงครับลุยกันต่อครับพี่หมีครับ
อ่ะมาดูกันต่อนะครับ มาถึงยกที่4ออกแข้งซ้ายหลุดไปนิดนึง พยายามเดินขยับเข้าหา ถีบยันเอาไว้ สมิงเดช ตั้งกำแพงฝางเอาไว้เลยครับ ทะเลทอง นักมวยฝ่ายน้ำเงิน ลงตัวกันนี่พิกัดน้ำหนัก165 ปอนด์ออกอีกทีนึงแข้งขึ้นบนแล้ว สมิงเดช ถีบยันอีกทีโอ้ย
อุ้ยลำตัวพยายามเล่นลำตัวครับสมิงเดชลำตัวแล้วต่อด้วยบนครับ
แม่
เข่าไปครับ
จังหวะกาดว่างเลยนะครับ
เข่าทะเลทอง ล็อกไว้ไม่ได้
ลูก
แยกต่อกรรมการแยกต่ออยู่ที่กลางเวทีครับ
ลูกเมื่อสักครู่นี่โดนจังหวะของแข้งขวาในขณะที่กาดหล่นนี่โดนเลยนะครับอ้าว
พยายามจะสอกซ้ายนำไปครับสมิงเดช
เริ่มเดินแล้ว
แล้วก็กอดต่อฮะ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆครับเหลือเวลา40วินาทีเท่านั้นโอ้ยหมัดซ้ายขวาจากสมิงเดชสวยงาม ถึงกับน้ำกระจายครับ ถีบซ้ายนำไปครับทะเลทอง เดินต่อหาจังหวะต่อที่กลางเวที
อาวุธนี่ทันกันเนี่ยครับ ทั้งคู่นี่ไม่มีใครยอมใคร มาดูกันว่าทีต่อทีทีต่อที ขยับเข้าหาเนี่ยครับหาจังหวะไม่ได้ครับดูขึ้นบนอีกทีหนึ่งด้วยแข้งซ้ายทะเลทองเดินขยับแล้วแทงเข่าด้วยเอาละหมดยกครับ
End of round 4.
เดี๋ยวมาดูกันต่อครับอันห้า
พลคนเสมอครับนี่เตะลำตัวไปแล้วต่อยลำตัวคืนมาครับ เรียกได้ว่าออกอาวุธมาข้าก็สวนกลับไปเช่นกันฮะ มาดูกันต่อครับจังหวะหมัดบล็อกไว้ครับแม่เฉียวไปเฉียวมาโดนไม่เต็มนะครับ อ่ะมาดูผลคะแนนของยกที่4ครับ
Score point from round 4, Judge 1 9 10, Judge 2 9 10, Judge 3 9 10.
9-10 ทั้ง3เสียงในยกที่4ครับเอาละและนี่ก็คือยกสุดท้ายฮะซึ่ง เรียกได้ว่าสมิงเดชเหลือแค่โอกาสเดียวคือต้องได้น็อกเท่านั้นนะครับ
ย้อนกลับเข้ามาในสนามนี้
Final round.
มาดูยกที่5ยกสุดท้ายของคู่เอก ฝ่ายแดงคือสมิงเดช น้ำเงินคือทะเลทองนะครับ ศึก WMC สมุย วันพุธที่ 21 มิถุนายนนี้ที่สนามมวยเพชรบัญชา คู่ค้ำก็มีบลัสซี่ WMC สมุย ใส่กับอาตุต ก่อไฟไทยแลนด์นี่181 ปอนด์วรวุฒิจุนมวยไทยใส่กับเพชรวันชัยแม่น้ำมวยไทยสมุย 134 ปอนด์แล้วก็คู่เอกวิว WMC สมุยใส่ปานเพชรวอสังประภัย 128 ปอนด์นะครับนี่คือศึก WMC สมุยพุธที่ 21 แล้วก็ไปวันที่ 24 มิถุนายนศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรรวมพลคนสมุยมาดูยกสุดท้ายครับ
มาครับเดินเข้าหาครับแม่ต่อยลำตัวซ้ายขวา พยายามจะเล่นลำตัวครับสมิงเดช กรรมการแยกมาที่กลางเวที เดินเข้าหาครับ หมัดสองโอสองลูกนี้แล้วเข่าครับ กอดพยายามจะเข่าไว้ เข่าไปแม่ไม่ได้ไม่เต็มที่ฮะกรรมการก็ต้องแยกลุยกันต่อที่กลางเวทีกรรมการชัยฤทธิ์บัวเพชรครับ เวลายังเดินต่อไปเรื่อยๆเท่านั้นฮะจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่าครับ อ๋อระวังนะต่อยลำตัวเข่าคืนมา แหม โดยต่อที่กลางเวทีแล้วก็เวลายังคงเดินต่อไปเรื่อยๆครับพี่หมีครับ
มาดูยก สุดท้าย
เดินเข้ามาครับหมัดซ้ายถีบซ้ายนำไปครับ ต่อยลำตัวขึ้นมาสมิงเดช ต่อยเตะขึ้นไปครับทะเลทอง สมิงเดชอยู่ที่กลางเวที และตอนนี้สมิงเดชนี่หางตาซ้ายแตกแล้วใต้ตาขวาก็แตกแล้วครับสมิงเดชเรา กอดไว้ครับ แยกกัน
อีกไม่กี่นาทีนะครับมาถึงยกสุดท้ายกินกันไม่ลงนะครับมวยคู่นี้
นาทีสุดท้ายแล้วครับพี่มีครับ
เสียงปีกลองมโหรีเริ่มเชิดเลยนะครับ เบียดกันมาจนกระทั่งถึง5ยกสุดท้าย เหลือเวลาไม่กี่นาที เรามาดูกันนะครับ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือไม่เดี๋ยวมาดู ฝ่ายแดงคือ สมิงเดช เดชไฟฟ้าผู้พี่น้ำเงินนี่ทะเลทองสอธนาเพชร เอาแล้วครับ ฟังสัญญาณระฆังอย่างเดียวแล้ว มาถึงยกสุดท้ายนะครับ ไม่ยอมเข้าใกล้แล้ว ตีกันเชียงแล้วนะครับ มากลายเป็นโชว์ซะละ ยกสุดท้ายเหลือเวลาอีกนิดเดียวครับ หมดยก สุดท้าย
End of final round.
กรรมการรวบรวมคะแนนนะครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสรู้ผลว่าใครจะเป็นผู้ได้รับการชูมือของมวยคู่นี้โซยกันมาจนกระทั่งถึง
We have two more fight. We have two more fight. Next fight, France versus Norway, and the last fight, Poland versus Thailand. Ladies and gentlemen, after five rounds of battle, we turn now to the judges' scorecard. All three judges have called this contest in favor of your winner by way of unanimous decision. Blue corner, ทะเลทอง ส.ธนาเพชร 46 50 47 50 และ 46 50 ครับ ขอแสดงความยินดีกับทะเลทอง ส.ธนาเพชร